ละครชีวิตรักเมียมาเฟียตอนที่2นารีออกไปซื้อของมาทำกับข้าวให้กับพี่สาวที่ห้างสรรพสินค้า หญิงสาวซื้อของหลายอย่างโดยที่ใช้เงินตัวเอง เพราะโมรีไม่เคยให้เงินเวลาเธอมาซื้อของเลยสักครั้ง ขณะกำลังรอจ่ายเงินมีผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านหน้าไปทำให้หญิงสาวขมวดคิ้ว เอ๊ะ ตะวันนี่นา ตะวัน เธอเรียกแต่ชายคนนั้นแค่มองแต่ไม่ทักแล้วก็เดินหนีไป หญิงสาวรู้สึกแปลกใจมาก ตะวันทำไมไม่คุยกับเราโกรธเราเรื่องอะไรนะ หญิงสาวรู้สึกแปลกใจกลับถึงบ้านก็ยังนึกสงสัยว่าตัวเองทำอะไรให้ตะวันโกรธ ส่วนทางด้านตะวันพยายามโทรหาโมรีแต่สายก็ไม่เคยว่างสักที ทำไมโทรไปสายไม่ว่างสักทีนะโมรีทำอะไรอยู่ เกิดอะไรขึ้น หรือว่าโมจะไม่สบายฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ชายหนุ่มรู้สึกเป็นห่วงโมรีมากจึงมาหาเธอที่บ้านแต่ก็เจอแค่นารีที่นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเท่านั้น ตะวัน ดีใจจังที่มาหาถึงนี่โทรหาก็ไม่ติดเป็นห่วงมากเลยเป็นยังไงบ้างตะวันสบายดีไหม เราสบายดีไม่ได้เป็นอะไร เราเองก็โทรหาโมรีไม่ติด พยายามโทรตลอด24ชั่วโมงแล้วเนี่ยเป็นห่วงจึงต้องมาที่นี่แหละ พี่โมสบายดีนะ แต่ทำไมถึงโทรไม่ติดอันนี้นาก็ไม่รู้ ตอนนี้พี่โมไม่อยู่เขาไป หญิงสาวเกิดอาการอึกอักจะให้บอกได้อย่างไรว่าโมรีออกไปเที่ยวกับชาคริตที่พัทยาแถมยังค้างคืนด้วยกันมา2 วันแล้ว เราเป็นห่วงโมรีมากเลย ได้ยินว่าสบายดีแบบนี้ก็สบายใจ สงสัยโทรศัพท์ของโมจะเสีย เห็นบ่นๆว่าโทรศัพท์รวนมานานละ จ้ะ คงจะเป็นแบบนั้นแหละโทรศัพท์พี่โมคงจะไม่ค่อยดี ไหนๆก็มาละกินข้าวด้วยกันไหมนาทำกับข้าวไว้หลายอย่างเลยนะ ไม่เป็นไร เราแค่แวะมาถามข่าวโมรีเท่านั้นแหละ ได้ยินว่าไม่ได้ป่วยเจ็บไข้อะไรเราก็สบายใจ เออจริงด้วยวันก่อนน่ะนาไปห้างสรรพสินค้าแล้วก็เจอตะวันตะวันไม่เห็นนาหรอไม่เห็นทักทายกันเลย เอ๊ะไม่นะ เราไม่ได้ไปห้างนั่นเลยจำผิดหรือเปล่า เอ๊ะ แต่หน้าเหมือนมากเลยนะ ไม่น่าจะจำผิด แต่ก็นั่นแหละ ถ้าตะวันยืนยันว่าไม่ได้ไป นาก็คงจะมองผิดเองนั่นแหละ สงสัยจะคิดถึงตะวันมากไปก็เลยมองผิด เราไม่ได้ไปจริงๆ อยู่ที่ห้องทั้งวันเลยอ่ะ เพราะว่าพี่ชายมาเยี่ยม นี่ แม่ของโมอยู่ใช่ไหม เราขอไปทักทายแม่ของโมรีหน่อย ท่านอยู่ไหนเหรอ คุณป้าชมสวนอยู่หลังบ้านน่ะ แต่ว่าจะไปจริงๆเหรอ เดี๋ยวพี่โมว่านะ ไม่ว่าหรอกนะ เราแค่ขอไปทักทายเท่านั้นเอง ขอตัวนะ เอ๊ะ ใครมาทำอะไรตกอยู่แถวนี้แปลกๆ เหมือนก้อนเพชรเลยนะเนี่ย สวัสดีครับคุณแม่ ผมชื่อตะวันครับ จ้ะ เป็นแฟนยายนาเหรอ มองไปเห็นยืนคุยกันกระนุ้งกระนิ้งเชีย เปล่านะครับ ผมเป็นแค่เพื่อนกับนา แต่ว่าผมเป็นแฟนกับ เป็นแฟนโมรีครับ แฟนโมรี อะไรกันจ๊ะ ลูกสาวของฉันไม่เคยเห็นบอกเลยว่ามีแฟนแล้ว หรือครับคุณแม่ แต่ผมเป็นแฟนโมจริงๆนะครับ เราคบกันมานานแล้วตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เท่าที่ฉันรู้ แฟนยายโมที่คบๆอยู่ที่จริงจังพอจะเรียกว่าแฟนได้ ก็ชื่อชาคริตนะ ไม่ได้ชื่อตะวัน คุณแม่ว่าอะไรนะครับ ชื่อชาคริตจ้ะ ไม่ได้ชื่อตะวัน ฉันว่าเธอเข้าใจผิดแล้วล่ะ ถ้าลูกสาวฉันรักเธอก็คงจะบอกฉันไปแล้ว ขอตัวนะจ๊ะ ตะวันรู้สึกตกใจแทบช็อก เขาไม่เชื่อเรื่องที่แม่ของโมรีบอก เขาพยายามโทรหาเธอ แต่ไม่ติด จึงใช้ซิมอื่นเพื่อโทรหาเธอ โมรีจึงกดรับ สวัสดีค่ะ โมรีพูดสายค่ะ นี่เราเองนะ ตะวัน วันนี้เราไปที่บ้านของโม แม่ของโมบอกว่า โมมีแฟนแล้วชื่อชาคริตเหรอ โอ๊ย อย่าไปเชื่อแม่มากเลยอะตะวัน แม่เขาก็เป็นแบบนี้แหละ โมบอกแล้วไงว่าคุณแม่เขาห่วงโม ใครมาจีบแม่ก็บอกว่าโมมีแฟนแล้วทั้งนั้นแหละ ค่อยยังชั่วหน่อย เราตกใจ หัวใจหล่นไปอยู่ที่ปลายเท้าเลย แล้วโมอ่ะ ไปไหน โทรหาก็ไม่ติด มาหาที่บ้านก็ยังไม่เจออีก โมมาเที่ยวกับเพื่อน ฉลองเรียนจบ นี่ก็หนีแม่มา แม่เขาอ่ะ ไม่ให้เงินโมมาสักบาทเลย เงินไม่ได้เอามาติดตัวต้องยืมเพื่อน เฮ้ย อย่ายืมเพื่อนสิ เกรงใจเพื่อน สมัยนี้เงินทองหายาก เกรงใจเขาไม่ต้องไปยืมเขาหรอก ท่อ ไม่ให้ยืมเพื่อน แล้วจะให้โมเอาเงินที่ไหนใช้ละจ๊ะ พวกเรามาเที่ยวทะเลกันตั้งหลายวัน ก็ต้องกินต้องใช้ ไหนจะค่าที่พัก ไหนจะค่าอาหารทะเลอีก เดี๋ยวเราโอนให้เอง จะเอาเท่าไหร่ ไม่ต้องไปยืมเพื่อนนะ 30,000นะจ๊ะตะวัน แค่ 30,000ไม่เยอะหรอก โอ้โห แค่ไปเที่ยวทะเล ต้องใช้เงินถึง 30,000เลยเหรอ ไปเกาหลีญี่ปุ่นได้เลยนะโม แหม ก็ต้องเป็นธรรมดาแหละ ก็เพื่อนของโมไฮโซทั้งนั้น ค่าที่พักคืนนึงก็ตั้งหลายหมื่น แต่ไม่เป็นไรหรอก บอกแล้วไง ว่าโมยืมเพื่อนได้ ไม่ต้องไม่ต้อง ได้จ้ะได้ เดี๋ยวตะวันโอนให้เดี๋ยวนี้เลย โอ๊ย จริงเหรอจ๊ะตะวัน ขอบใจมากเลยนะ <laughs> อีหน้าโง่เอ้ย คุยอะไรอยู่จ๊ะที่รัก อ๋อ คุยกับน้องนะคะ นารีเขาโทรมายืมเงินโมอีกแล้ว โมละกุ้มอกกุ้มใจค่ะ นารี น้องสาวคุณน่ะเหรอ ที่บอกว่าแม่รับอุปการะ ใช่ค่ะ ชื่อนารี เด็กคนนี้เป็นญาติ มาขออยู่ด้วย คุณแม่ต้องส่งเสียให้เรียนหนังสือ เงินก็ต้องให้ใช้ ให้ไปแล้วก็ไม่พอใช้ ต้องมาขอยืมโมอีก นี่ก็ไม่ยืมไปอีก 30,000 บอกว่าจะเอาไปให้แม่ไถที่นา โมก็จนใจ ทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่ 5,000 30,000เหรอ ไม่เป็นไร เอาที่ผมได้ จะดีเหรอคะ เนี่ย พี่ชาคริตก็เพิ่งซื้อรถให้โม ถ้าโมเอาอีก โมก็ละอายใจ ไม่มีปัญหาจ้ะ แค่ 30,000 ขนหน้าแข้งพี่ไม่ร่วงหรอก น่ารักที่สุด น่ารักก็ต้องให้รางวัลพี่เยอะๆนะจ๊ะ ให้อยู่แล้วล่ะค่ะ พี่อยากได้อะไร พี่บอกโมได้เลยนะคะ โมรีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับการหว่านเสน่ห์ แถมยังได้เงินใช้อีกด้วย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเมียมาเฟียตอนที่2ค่ะ ผู้ชายที่นารีเจอที่ห้างสรรพสินค้า ไม่ใช่ตะวันแล้วจะเป็นใคร ให้ทาย ให้เดากันมานะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ